พร้อมอีโมจิรูปส้ม ลิซ่า blackpink โพสต์รูปดื่มน้ำส้ม พร้อมอีโมจิรูปส้มคนกดไลค์4ล้านครั้งจับตากลายเป็นกระแสและซอฟต์พาวเวอร์ครั้งใหม่ หยิบจับอะไรก็เป็นกระแสและซอฟต์พาวเวอร์ไปหมดสำหรับไอดอลสาวลิซ่า blackpink หรือลิซ่าลลิษามโนบาลหนึ่งในสมาชิกวง blackpink ล่าสุดลิซ่า blackpink โพสต์ภาพลงไอจีเป็นภาพของลิซ่าใส่เสื้อสีส้มต่อเล็บสีส้ม และกำลังนั่งดื่มน้ำส้ม โดยยังลงภาพอีโมจิเป็นภาพส้มด้วยพบคนกดไลค์เกือบ 4 ล้านครั้งก่อนมีคนดังเข้ามาคอมเมนต์มากมายทั้งวูดดี้ที่คอมเมนต์ว่า คิดถึงอะ และรัศมีแขที่คอมเมนต์ภาพอีโมจิรูปหัวใจสีแดง สำหรับลิซ่า blackpink ไม่ว่าจะขยับทำอะไร หรือหยิบจับอะไรล้วนเป็นกระแสฮิตฮอตไปหมด เริ่มตั้งแต่กระแสลูกชิ้นยืนกินอาหารที่ลิซ่าเคยรับประทานมาตั้งแต่เด็กก็กลายเป็นกระแสลูกชิ้นยืนกินไปทั่วประเทศชาวบ้านแห่หาซื้อลูกชิ้นยืนกินมาลองรับประทานจนกลายเป็นซอฟต์พาวเวอร์แรกของลิซ่า blackpink ตามมาด้วยคอนเสิร์ต Blackpink World Tour Born Pink Bangkok Encore ของสี่สาวเกิร์ลกรุ๊ปเกาหลี Blackpink ก่อนมีภาพลิซ่าโผล่ทำบุญไหว้พระที่อยุธยาในชุดผ้าถุงไทยที่ดูแปลกตาแต่น่ารักสุดๆ ก่อนกระแสผ้าไทยจะบูมขึ้นมา โดยมีแฟนคลับหามาซื้อใส่จำนวนมาก นอกจากนี้ยังมีคลิปที่ลิซ่ากินตำมะม่วง และนมหนองโพก็ทำให้อาหารทั้งสองอย่างเป็นกระแสฮิตไม่แพ้อย่างอื่นเช่นกัน จากนี้จึงต้องจับตาว่าน้ำส้มที่ลิซ่าดื่ม จะเป็นกระแสฮิตฮอตเหมือนลูกชิ้นยืนกินตำมะม่วง และนมหนองโพหรือไม่